สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจทุกท่านนะครับ
รถระบ่
ยามค่ำยามแลงนะครับ หลังจากกินข้าวแลงแล้วมื้อนี้กินข้าวแลงแต่เว้นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าตลาดคลองถมวันพฤหัสบดีนะครับ
มันไกลตลาด
ที่อำเภอพิบูลรักษ์บ้านห่างตลาดอยู่ประมาณ10 เมตรนะครับ
เอ้ามันคือเปียกว่ะ
เสียงเพลง
อาจจะมีเสียงรบกวนจักหน่อยเพราะว่ามื้อนี้นั่งอยู่ข้างนอกห้องนะครับบ่ได้ใส่แอร์ อยู่เอาบรรยากาศสดๆลมเย็นๆนะครับ
มื้อนี้ลมเย็นดี
นำแนวทางตัวเองมาฝากพี่ฝากน้องบ่ค่อยได้ออกพื้นที่นะครับยากหลายเวลาบ่ค่อยว่างเดี๋ยวก็ไปหาหมอแน่มื้อนี้ไป ให้หมอตรวจเลือดให้นะครับตรวจเลือดตรวจ
หมอนัดหมอนัด
หมอนัด เช็คความดันเช็คเบาหวานมีไหมเบาหวานไม่มีแล้วนะครับเหลืออยู่123ความดันดีนะครับ บาดนี้ไปเห็นยังที่เห็นไขมันนิดๆว่าซั่น มีไขมันได้เพิ่มมื้อนี้ได้พิเศษเพิ่มมาอยู่
ได้ของแถม
ได้ของแถมมา1ยาไขมันยาลดไขมัน2ได้วัคซีน
ไข่วัดไง
ไข้หวัดใหญ่3ได้เอ็กซเรย์ของแถมนะครับมื้อนี้ไปหาหมอนะครับหมอนัดนะครับ
แต่ว่าเมื่อนี้ น้องเบล มีแนวทางมาฝาก โอ้เสียงรถ เลขลับกองสลากว่าสัตว์พี่น้อง
ฝนบ่ตกครับคนเอื้องน้อยฝนไม่ตกเด้อเอื้องน้อยฝนตกบ่ครับทางบ้าน
ทางเพจคนเบิ่งจักคนแล้วพอ
คนเบิ่ง2เพจเพจ17เพจ18
คือเว้ารั่วๆเลย
หลายแล้วล่ะ
ติดตามเพจใหม่ให้นำแน่จ้าค่ะไปกดติดตามเพจใหม่ให้นำแน่
เนาะเพจไม่น้องเบียวมันก็บ่เห็นแล้วไปตั้งไว้ผลบ่เห็นเด้
เบลพารวยแฟนเพจ
ชื่อเพจเอามันก็สิบังเนาะ
ตั้งไว้ซื้อเอิกเจ้าของนั่นน่ะนั่นละตั้งไว้หั่นละ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะเบลพารวยแฟนเพจ
ไปหาหยังก็ได้อันนั้นละแอดว่าซั่น <laughs> ครับ
เบลพารวยแฟนเพจนี่นะเพจจะเป็นจังซี่จ้ะ
คุณถึงหน่อย ครับเพจน้องเบียวเด้อครับ
นี่เด้อ ของแท้
พิมพ์ค้นหานี่ค่ะว่าเบลพารวยแล้วก็เว้นวรรคแฟนเพจนี่มันสิขึ้นรูปนี่มาจังแม่น เพราะว่าที่เห็นผ่านๆมามีแต่
เบลมิ
เพจปลอมหลายหลายพี่น้อง
เพจปลอม เขาเฮ็ดเพื่ออิหยังเขาได้เงินบ่เพื่อจังได๋
เฮฮาพารวยแห้งหลายเลย
แม่นคือกัน
เลยนำไปหาเบิ่ง FC เขาเจ้าหามีตั้งแต่เพจปลอมอยู่มือเขาเจ้า
วันนี้น้องเบลนี่มีจักเพจบัดนี้
เพจจริงนี่บ่
เพจเดียวนี่แหละเบลเพิ่งมีเพจเดียว
ที่จริงแล้วเฮฮาพารวยนี่บ่ได้ไป ลงคลิปอีหยังมั่วๆส่วนมากสิมีแต่ไลฟ์สด นะครับ
แล้วก็บ่มีผีผู้อื่นมาแก้มมาปน
แม่น
คันเพจปลอมมันสิเห็นคลิปช่องนั่นช่องนี้ดอก
เอาคลิปช่องนั้นช่องนี้มาลงแล้วเป็นเฮฮาพารวยเฮ็ดให้คนผิดกันเฮ็ดให้คนทะเลาะกันนะครับ เพจจริงของเฮฮาพารวยอยู่ในขณะนี้มีคนติดตามอยู่ 130,000 กว่าคนนะครับทางเพจเฮฮาพาม่วนมีคนติดตามอยู่ 190,000 กว่าคน นะครับ เฮฮาพารวยเฮฮาพาม่วนนะครับ นี่คือของจริงเฮฮาพาสิว่าใส่แว่นใส่หยังหรือบ่ใส่ก็คือเก่าล่ะครับ
เขาก็เอาไป
เขาเจ้าเอาไปคือเก่าบ่สามารถสิบอกได้นะครับไม่รู้ว่าเขาเจ้าทำเพียหยังนะครับบ่เข้าใจ เพียรายได้ของเขาเจ้าคือจังได๋ก็บ่รู้คือกันนะครับ
เขาเจ้าได้หยังก็บ่รู้
เพจปลอมยอดคนดูหลายกว่าเพจจริง <laughs> เพจจริงแทบบ่มีมีแต่เพจปลอม
เพราะว่าเขาเจ้าเบิ่งปลอมไปแล้วเด้บัดจริงเฮาขึ้นไปนี่บ่มีเลยนะครับบ่มีคนเบิ่งขณะนี้จริงๆนะครับนี่เพจเฮฮาพารวยเฮฮาพาม่วนจริงๆเลยนะครับ
เขาเฮ็ดเพื่อหยังก็บ่รู้ บัดนี้อันซุมเพจปลอมมันสิดูดเอาของทุกช่องไป
แม่น
นั่นล่ะพี่น้องสังเกตง่ายๆเด้อ
ดูเดี๋ยวเสียงทุกช่องไปล่วงไว้ให้เฮาเสียหาย
บัดนี้ให้ ช่องแต่ละช่องเข้าใจกันผิดดีกว่า
เข้าใจกันผิดที่จริงแล้วยานะเพราะว่าบ่ได้ไปดูทั้งผู้ใดนะครับ ผิดกฎอีกต่างหาก กินข้าวแลงกับหยังละเอียดกินข้าวกับต้ม
แคมปาก
แชมปากงัว เอากับต้มแชมปากนะครับ เอาใจเย็นๆคุยกันไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้น้องเบียวกำลังค้นหาแนวทางตัวเลขมาฝากอยู่นะครับหรือจะโทรบ่
มองนี่ละมองอะ เด็ดๆนี่ละ มองนี่
รับกองสลาก
เลขลับกองสลากว่าซั่น
เลขลับกองสลากว่าซั่น
ล็อกกองสลาก
ล็อกกองสลาก
ลับล็อกมันบ่น้องเบล
คนเขียนว่าล็อกเนี่ย
ล็อกล็อกอ๋อ
อยู่ในบ้านนะครับมันก็บ้านอยู่ใกล้กันอาจจะมีเสียงบ้านเฮียนอื่นแทรกเข้ามาแน่ ห่างกันแค่คืบเดียวนะครับ อยากก็อยู่ข้างนอกนะครับอยู่ข้างในเขา
ฮ้อน
ฮ้อน เปิดแอร์ก็เป็นอากาศบ่บริสุทธิ์ มาอยู่ข้างนอกนี่เป็นโล่งๆอยู่ตลอด โล่งๆดีอยู่ นะครับ ไกลมือไกลเว้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็วันที่11นะครับ12 13 14 15นะครับ14นะครับพี่น้องอย่าลืมอย่านอนหลับทับสิทธิ์นะครับเด้อไปเลือกตั้งนะครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ อย่าให้เสียสิทธิ์นะครับ อยากกินแม่งแม่แอดว่าซั่นแม่งกินนู่นก็เอิดเอิดเดี๋ยวนี้ มื้อนึงไปใต้ได้ไปได้จักกำนึงนี่แหละมาคอยยอมกินเอา สิยุ้มก็ยุ้มมาได้คอยนับตัว คำละ4ตัว
มันแรง มันแรงไหลแม่งก็อึดบาดนี่
ปวด
เอาน้องเบลพร้อมไป
หลังปวดเอวคัก
พร้อมหรือยังน้องเบล
ล็อกกองสลากเนาะ
เป็นอัน
เดี๋ยวไล่สดไปแล้วหลายรอบนึงเมื่อคืนนะแต่ว่าก็บางท่านก็ยังบ่ทันเห็นดอกเนาะเดี๋ยวคิดว่าเพราะว่าคนดูก็ยอดคนดูมันน้อย
ช่องแม่กับพ่อนี่แล้วบ่ทันได้ฝาก FC อยู่ แฟน FC เพิ่นก็ท่าคือกัน
ได้โทรมาเนาะบ้าน ลงกองสลากนี่งวดก่อนเห็นไหมงวดก่อน นี่งวดก่อนนี่เนี่ย
ปาด
งวดนี้มันเข่าแต่ว่าบ่ได้มาชุดนี้ก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าเห็นหลังหวยออก <laughs> แต่ว่าเพิ่นส่งอยู่ในกลุ่มไลน์อีหลีชุดนี้ส่งก่อนหวยออกอยู่แต่ว่าทางช่องก็เพิ่งเห็นหลังหวยออกเพิ่นส่งมาให้หลังหวยออก
เราบ่ได้หยิบตัวนี้ส่งมาให้
แม่น
ว่าเถาไป
แม่นเขาก็ถือกันในกลุ่มแต่ว่าเจ้าของน่ะไปเอาชุดอื่นมา
ปาดสามตัวโต๊ด
มันก็ถือสามตัวยุ่นแล้วนะ
สามตัวโต๊ด
แต่ว่ามันมาที่หลัง
มาเห็นที่หลังมาออกช่องที่หลังอีกบานนี้งวดนี้ คันมาออกก่อนมันสิเป็นจังไดบานนี้ <laughs> แล้วบานนี้คันเฮาบ่ลงพ่อมันออกมาก็สิว่าพ่อเลขออกแล้วจังมาลงอีกคือเก่าเฮาก็เลยต้องตัดสินใจมาลงแม่นว่าซั่นมันจะมีสองอย่างดิสองกรณี
เนี่ย เพียว่าให้ตามต่อ เพียว่าให้ตามต่อนะครับสิด่าก็ด่าได้นะครับเพราะว่ามันได้มาแบบนั้นนะครับ
ได้ มันอัน ทันบ่ลงเพื่อมันออกอีหลีแล้วผัดว่างวดนี้เพิ่นบ่ลงอีกละ เฮาก็เลยต้องลงจ้ะ
อยากด่าก็ย่อมไม่ด่านะครับเพราะว่าเลขออกแล้วจังได้มาบอกมันก็แม่นอยู่นะครับ
อันนี้ของงวดก่อนเด้อวันนี้งวดนี้บ่เอาเลยบ่
เอาเลย
พร้อมแล้วใช่ไหมคะงวดนี้ มาแล้วตามนี้
อุ้ยมันคือเหลี่ยมแท้เบล
บ่เห็นบ่พ่อเห็นบ่
ไม่เหลี่ยม
เห็นบ่
เหลี่ยมบ่ล่ะพี่น้อง
ไว้ตรงนี้เห็นบ่
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเลยใจเย็นๆ
ได้บ่ หรือมันต่ำโพดบ่
คือบ่ว่างตรงๆเลยเดี๋ยวนี้กัน แค่เจ้าเฮงว่าให้อยู่ว่างตรงๆรถ
บ้าง คือว่าตรงตัวรถตรงเอิกรถ
บ่ยกสิบ่ เอาต้องวางจังซี่
จับนิ่งๆรถนั่นมันเห็นอยู่นะโอเค
เนี่ยว่าเหลี่ยมเนาะวางจังซี่
มันเหลี่ยมอยู่อีหลี
อันเดียวแล้วว่าเหลี่ยม
บ่เหลี่ยมบ่เหลี่ยมนั่นเด้เหลี่ยมบ่ซั่น ชัดเจนบ่ครับ คุณตะวันแล้วว่าคือหลายตัวสิซื้อตัวใดน้อเงินคือเฮงบอลเฮงหน่อยว่าซั่น คุณตะวัน นะครับ
อันนี้ก็บ่หลายดอก
เลขล็อกกองสลากเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ
สามตัวเม็ดเดียวสองตัวล่าง37สามตัวบน423เท่านี้ บัดนี้ก็อยู่ที่ดวงที่ลังคนผู้เงินหน่อยเลือกซื้อดิ เลือกซื้อคัดมาซื้อ
ผู้ลางคนก็ถืกเลยมาเห็นคลิปนี้คลิปเดียวก็ซื้อก็ถืกเลย
แม่นอยู่ที่ดวง
ดวงเพิ่น
บัดนี้เฮาก็สับสนนี่บัดนี้สิซื้อตัวนี้ก็เสียดายตัวนั้น เงินก็แห้งหน่อย คือว่านั่นล่ะ คันเฮาทุนน้อยมันก็ลำบากใจ คันผู้เพิ่นทุนหลายแล้วเพิ่นก็ซื้อได้ เฮาตามอาจารย์ได้อยู่
มันมืดนะจอน
ก็ตามแต่อาจารย์นั่นละพี่น้องเด้อ
นี่คือเลขล็อกกองสลาก
โอ้ยมันคือเหลี่ยม
ชัดเจนดีเนาะพี่น้องเนาะชัดเจนดีมากเลย
อันนี้เลี้ยงทายเลี้ยว
แม่น
เอาไปแปะเอาเป็นยังดอก
เลขล็อกกองสลาก
เอาไปแปะเอา
งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้
10
910นะครับ เขาสามตัวงวดนี้มีสามตัวอยู่423สองตัวก็คือ37เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจคู่ใดน้องเบล
เพิ่นมั่นใจ
เอามันก็มีแค่นี้เนาะ
อันละระวัง37กับ423นี่ มันก็มีช่อยอยู่
เอามัน
เพิ่
สองช่อย
ก็มีเท่านี้
นบ่ได้ว่า มันมาจังซี่ล็อกกองสลากว่ามันรับผู้ใหญ่ใจดีไหมคนละอย่างไหม
ว่า ที่
อันนี้ล็อกกองสลากเพิ่นมาจังซี่เพิ่นสิมามั่นใจตัวใดเนาะเพิ่นได้มาจังซี่เนาะ บ่แม่นเลขกันเพิ่นได้มา บ่แม่นเลขเพิ่นเฮ็ดเอง
เลขล็อกกองฉลาก
นี่บาน
สลากไม่ใช่ฉลาก
สลากบ่
FC เพิ่นจะว่าเพิ่นคอมเมนต์ว่าอยู่ดิ
บ่แม่นสอชิง สอเสือ
FC เพิ่นละเอียดแต่ดิเฮานิดๆหน่อยๆนึง
เขาเจ้าเก็บทุกเม็ดแล้ว
เก็บทุกรายละเอียด
ทุกรายละเอียดเด้
ก็ผิดแน่บ่ได้ดิ FC
เก็บทุกรายละเอียด ก็ให้ผิดแน่พี่น้อง
ลัง
ก็สิบ่ให้ผิดเอาซะเลยเนาะ
เทียลิ้นมันก็พันเด้
ตัวเฮฮาเนี่ยครับตัวเว้าผิดตลอดนะ คันเว้าถูกตลอดบ่แม่นเฮฮาตัวจริงนะครับ คันเว้าผิดตลอดนี่
ล็อกกองสลาก
คือเฮฮาตัวจริงนะครับ